แซน วิศาพัชเปิดเหตุผลทำไมยังติดใจฟ้องหนิงอีก 3 ข้อหา ติดใจหนิงฟ้องอีก 3 ข้อหา ถึงเวลาพูดเปิดอกเป็นที่แรกสำหรับแซน วิศาพัช มโนมัยรัตน์ ล่าสุดควงทนาย พรศักดิ์ วิภาสอาภานนท์มาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 แต่ออกมาทีต้องมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ เพราะนอกจากจะอัปเดตที่มีการฟ้องแม่แตงโม 40.8 ล้านแล้วเจ้าตัว พร้อมทนายได้มาพูดถึงเรื่องฟ้องหนิงปณิตา 3 ข้อหาพร้อมเชือดคำคมทุกอย่างมีราคา ด่าได้แต่ไม่ฟรีผ่านรายการน้องแซนค่ะ เรื่องหนิงฉันได้ข่าวว่าเธอฟ้องกันไปฟ้องกันมาทำไม เธอไปทะเลาะกับคนนั้นคนนี้กับหนิงเธอก็ไปทะเลาะกับเขาหรอ แซนไม่ได้ไปทะเลาะกับเขาเลยนะคะ แต่ว่าเขาก้าวล่วงแซนก่อน ซึ่งจนวันนี้แซนก็ยังไม่ได้รับคำขอโทษจากเขาสักคำเลยค่ะ ในสิ่งที่วันนั้นเขาได้กระทำเพื่ออะไรแซนก็ไม่ทราบ แต่ไม่ใช่ผลประโยชน์กับแซนแน่ๆในสิ่งที่เขาทำ แล้วตอนนี้เรื่องไปถึงไหนแล้วคะทนาย ถ้าเป็นเรื่องที่คุณหนิงแจ้งความคุณแซน อัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วครับ ไม่ฟ้องครับ ยุติในส่วนของคุณแซน แต่คุณแซนแจ้งความกลับไป 3 ข้อหา ในเมื่อเขาสั่งไม่ฟ้อง ทำไมเธอยังติดใจฟ้องเขาถึง 3 ข้อหาล่ะ แซน เพราะว่าวันนั้นแซนไปพิมพ์ลายนิ้วมือ 10 นิ้วดำไงคะอาจารย์ วันที่เขาแจ้งความแซน แซนว่ามันไม่แฟร์เลยไป 2 รอบด้วย เพราะว่ารอบแรกเขาโทรมาว่าปั๊มลายนิ้วมือไม่ดี ปั๊มไม่ชัดให้ไปปั๊มใหม่ อาจารย์ว่าไงคะ แล้วเธอก็โกรธหรอ ทำไมถึงต้องไปใหม่ แซนไม่ได้โกรธค่ะ แต่รู้สึกว่าทำไมต้องเจอแบบนี้ ในเมื่อเราโดนมาแล้ว โดนเขากระทำมา เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลย และถ้าเกิดสมมุติเขาชมรายการอยู่แล้วเกิดติดต่อเข้ามาขอเคลียร์ จะได้จบๆกันไป เธอจะว่าอย่างไรล่ะ แซนได้ค่ะ แต่ว่าทุกอย่างมีราคาค่ะ ด่าแซนได้แต่ไม่ฟรีนะคะ